น้องเกลใจถึงเล่นเครื่องเล่นกับแม่ชม เอ็นดูตัวแค่เนี้ยใจสู้กล้ามาก ครอบครัวรังสีสิงห์พิพัฒน์ยกครอบครัวไปเที่ยวอเมริกาทริปเนี้ยรูปฉ่ำไปเลยล่ะค่ะ เพราะคุณแม่นั้นช่างรู้ใจแฟนๆ ลงรูปโพสต์โมเมนต์ลงโซเชียลเยอะมาก เรียกว่าถูกใจแม่ๆออนไลน์มากๆเลยล่ะค่ะ ที่เฝ้ารอดูความน่ารักของเด็กๆ ทั้งสายฟ้าพายุและน้องเกล และภาพที่แม่ชมพาลูกๆไปเที่ยวสวนสนุก น้องเกลตัวตึงของบ้านจริงๆค่ะ แต่ละช็อตบอกเลยว่าน่ารักช็อตที่พี่พายุอุ้มน้องสาวน้องเกลที่บอกว่าตัวเล็กนิดเดียว ที่ตอนนี้พี่ชายนั้นเกือบจะอุ้มไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ และในสตอรี่ของคุณแม่ชมที่เห็นถึงความใจกล้าของน้องเกลที่กล้าเล่นเครื่องเล่นท้าทายเรื่องความสูงและความเร็ว แต่จากตอนแรกที่นั่งนิ่งๆ พอเครื่องเริ่มทำงานน้องเกลนั้นก็หันไปหาแม่ชมที่นั่งอยู่ข้างๆ แต่ก็หัวเราะชอบใจบอกเลยค่ะว่าต้องปรบมือให้น้องเกลจริงๆ ตัวแค่เนี้ยกล้าเล่นได้ยังไงลูก หนูยังแค่สองขวบเองนะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ
เจ๊เจ๊เลี้ยงเขาเจ๊เลี้ยงไอรอนแมนบอกให้ทำท่าแบบนี้เธอทำผิดนะ